มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆเด้อ
วันนี้มีเมนูอะไรบ้าง
นี่มีขัวเนื้อ
เชฟทำอะไรครับวันนี้ทำเมนูอะไร
ขัวเรืออันนี้เครื่องปรุงมัน
นี่เนื้อนี่เป็นเนื้ออะไร
เนื้องัวขุน เนื้องัวซื้อมาจากตลาด เราล่าวันเฮา
วันนี้เชฟจะเริ่มทำอะไรก่อน
ตั้งกระทะแล้วก็ใส่เครื่องแกงกินได้บ่มาหลาย เฮ็ดบ่ล่ะสุ คั่วให้หอม ใส่เครื่องให้หอม ใส่น้ำมันจักหน่อยเฮ็ดให้มันหอมหอม
โอ้
ก่อน
หอมมาก เฮ้ย <laughs> กลัวไม่รู้เหรอว่ามันขิวมันหอมแล้ว
หอมมันหอมละ
สรุปว่าขิวหรือหอมจาง
มันหอม ที่แล้วก็ใส่เนื้อ
มีกล้องแบบ ชัดเป็นตะเสียบมาก
คั่วให้เครื่องก็ ให้เข้ากัน เดี๋ยวหน่อยนึง
อันนี้เคยไปอยู่ภัตตาคารมาไหมเนี่ย
บ่เคยไปเฮ็ดนาอยู่บ้านบ่เคยไปไส
<laughs>
น้ำมันหอยใส่บ่
ก็เลยแกงแบบลาว
อ่าใส่แล้ว ใส่น้ำมันหอยดอก
ๆนี่อะไร
น้ำมันหอย ประมาณนี้ไม่ใช่หลาย
อ่า อันนี้คืออะไรข้าวคั่ว
รสดี ใส่ผงนัวหน่อยนึง
โอ้โห
ให้มันสุก
ในกล้องยังไง
มันปรุง
ชัดเจน
หัวก่อนให้มันสุก แล้วก็พริกสุก
ตอนนี้จะใส่อะไรเชฟ
จะใส่มะละกอ
อ๋อ
ใส่เป็นผักหน่อยนึง
มันขิวหรือมันหอม
มันหอม
ต่อไป
เอาหาฝาปิดมาปิดไว้
อ้าวปิดไปก่อนเหรอ
ปิดไว้จักหน่อย
แล้วนั้น ใส่ทีหลัง
พร้อมแล้วแล้วแล้วที่เราผักใส่ ผักอีลาผักใบมะกรูด ต้น
พอใส่ แล้วเหมือนแต่งขึ้นมานิดนึง ให้ดูน่ากิน
ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้ว
นี่คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เรารับประทาน
กินไปกินกับเขาของเราเท่านั้นตัวแซ่บ แซ่บบ่เอาชิม เยี่ยม มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆเด้อ
วันนี้มีเมนูอะไรบ้าง
นี่มีขัวเนื้อ ขัวเนื้อแซ่บๆ แซ่บแล้ว เนื้อ
อันนี้ชุดยังไม่ถอดเลยอ่ะ
เขากำลังจะไปอาบน้ำ อันนี้คือก้อยขม
ก้อยขมบ้าไผเฮ็ดไว้นี่
เฮ็ดประมาณ3 โมงแลง
โอ้ อิ่มหนำสำราญดีจริงๆเฮ็ดเวียกเมื่อยๆหิวข้าว
หิวข้าวเลยฝากมากินข้าวก่อน
ปลาทอด
แตงโมลูกสาวเอามาให้ เอาเนื้อใส่บักหุ่ง
เป็นไง นัว
แบบนัว
โอ้แซ่บหลายแซ่บคัก
ใส่ได้ใส่ได้
เออขำบึ้มเบิ่ม โอ้เป็นไง ข้าวร้อนๆโอ้นี่ร้านก็มากินข้าวนำ
ของ
ต้นส้มจะกินอะไร
ผมกินแตงโม
ยายกินขัวเนื้อร้านกินแตงโม แซ่บบอ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย ส้ม บ๊ายบาย